เลยค่ะ อันนี้คือสาวรสเนาะ สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสาวรสนะจ๊ะ อันพี่น้องเคยอันต้มทานบ่จ๊ะ เนาะ สาวรสนะคะ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังเนาะ บ้านออนจันดีแก้วเอิ้นหมากสาวรสนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน แล้วก็เอาทางในมันไปต้มเนาะ ต้มเฮ็ดน้ำดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ออนจันดีแก้วก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆ พี่ๆ สดๆ เลยจ้า หล่นลงมาแล้วออนจันก็เก็บเอา มันอยู่สูงเนาะ เฮาก็บ่อยากแหงนจ้ะพี่น้อง มองให้เพิ่นหล่นลงมาแล้วเราก็เก็บเอาเนาะ เก็บจากต้นมาเลยนะคะ มันหล่นลงจากต้นใหม่ๆ เพื่อนๆ คนไหนที่เคยทานเนี่ยก็บอกออนจันดีแก้วได้เด้อจ้ะ สาวรสสวยๆ งามๆ ลูกโตๆ แล้วก็เอาทางในมันไปต้มเนาะ ต้มเฮ็ดน้ำ เพื่อนๆ คนไหนที่เคยทานเนี่ยก็บอกออนจันดีแก้วได้เด้อจ้ะ สาวรสสวยๆ งามๆ ลูกโตๆ สีม่วงนะคะ นี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากอิหยัง บ้านออนจันดีแก้วเอิ้นหมากสาวรสนะคะ พี่น้องเด้อจ้ะ เอาสูตรออนจันดีแก้วไปลองทำเบิ่งเนาะ ถ้าว่ามันแซ่บนะพี่น้อง แต่ออนจันทำกินมันแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออนจันดีเนาะ เก็บจากต้นมาเลยนะคะ มันหล่นลงจากต้นใหม่ๆ เอารสทานอร่อยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามคลิปนะ ขอบคุณเด้อจ้ะ เอาสูตรออนจันดีแก้วไปลองทำเบิ่งเนาะ ถ้าว่ามันแซ่บนะพี่น้อง แต่ออนจันทำกินมันแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออนจันดีเด้อจ้ะ เอาสูตรออนจันดีแก้วไปลองทำเบิ่งเนาะ ถ้าว่ามันแซ่บนะพี่น้อง แต่ออนจันทำกินมันแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออนจันดีแก้วก็เอามานำเสนอเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนลองเบิ่งเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ที่รับชมคลิปออนจันดีแก้วนะ สาวรสอร่อยมาก ต้มน้ำสาวรสแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออนจันดีแก้วก็เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้รับชม แก้วมีหลายจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามานำเสนอเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเนาะ สาวรสสุกดีมากเลย อันนี้จะเป็นสีดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ออนจันดีแก้วก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆ ที่ทานเลยค่ะ อันนี้คือสาวรสเนาะ สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสาวรสนะจ๊ะ อันพี่น้องเคยอันต้มทานบ่จ๊ะ แก้วก็เอามานำเสนอเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนลองเบิ่งเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ที่รับชมคลิปออนจันดีแก้วนะคะ คลิปนี้ก็คือคลิปสาวรสนะคะ ต้มน้ำสาวรสทานอร่อยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามคลิปนะ ขอบ เสาวรสอร่อยมาก ต้มน้ำเสาวรสแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออนจันทร์ดีแก้วก็เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับ หวานๆจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้บ่ต้องได้แหนเลยจ้า มันหล่นมาเองก่อนแล้วเราก็เก็บเอาจ้า มันจะแซ่บค่ะ มันจะหวาน หน้าบ้านออนจันทร์ดีแก้วหลายๆค่ะพี่น้อง มันตกลงมาเราก็เก็บเอาค่ะ มันหล่นลง มันร่วงลงมาแล้วเราก็เก็บจ้ะ เก็บเอาได้เลยนะคะ นี่ สีม่วงนะคะ นี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากอิหยัง บ้านออนจันทร์ดีแก้วเอิ้นหมากเสาวรสนะคะ กินสดๆเลยจ้า หล่นลงมาแล้วออนจันทร์ก็เก็บเอา มันอยู่สูงเนาะ เราก็บ่อยากแหนจ้ะพี่น้อง มองให้เพิ่นหล่นลงมาแล้วเราก็เก็บเอาเนาะ หน้าบ้านออนจันทร์ดีแก้วหลายๆค่ะพี่น้อง มันตกลงมาเราก็เก็บเอาค่ะ มันหล่นลง มันร่วงลงมาแล้วเราก็เก็บจ้ะ เก็บเอาได้เลยนะคะ นี่ หน้าบ้านออนจันทร์ดีแก้วหลายๆค่ะพี่น้อง มันตกลงมาเราก็เก็บเอาค่ะ มันหล่นลง มันร่วงลงมาแล้วเราก็เก็บจ้ะ เก็บเอาได้เลยนะคะ นี่ สดๆเลยจ้า หล่นลงมาแล้วออนจันทร์ก็เก็บเอา มันอยู่สูงเนาะ เราก็บ่อยากแหนจ้ะพี่น้อง มองให้เพิ่นหล่นลงมาแล้วเราก็เก็บเอาเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยทานแม่ก็บอกออนจันทร์ดีแก้วได้เด้อจ้ะ เสาวรสสวยๆงามๆ ลูกโตๆ หน้าบ้านออนจันทร์ดีแก้วหลายๆค่ะพี่น้อง มันตกลงมาเราก็เก็บเอาค่ะ มันหล่นลง มันร่วงลงมาแล้วเราก็เก็บจ้ะ เก็บเอาได้เลยนะคะ นี่ มาต้ม เอาเฮ็ดไว้เพิ่นต้ม เฮ็ดน้ำเสาวรส แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยทานก็ลองเฮ็ด แก้วก็เอามานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองเบิ่งเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รับชมคลิปออนจันทร์ดีแก้วนะ เสาวรสอร่อยมาก ต้มน้ำเสาวรสแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออนจันทร์ดีแก้วก็เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชม แก้วมีหลายจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนาะ เสาวรสสุกดีมากเลย อันนี้จะเป็นสีดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ออนจันทร์ดีแก้วก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ชมเนาะ เสาวรสนะคะ เสาวรสลูกใหญ่ๆสวยๆงามๆจ้ะพี่น้อง อันนี้เสาวรสนะจ้า บ้านออนจันทร์มาต้ม เอาเฮ็ดไว้เพิ่นต้ม เฮ็ดน้ำเสาวรส แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยทานก็ลองเฮ็ดน้ำเสาวรสนะจ๊ะ มันใส่น้ำตาล ตัดน้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็ตัดเกลือไปนิดนึง เอาเกลือเหยาะไปนิดนึง แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็คือคลิป สาวรสนะคะ ต้มน้ำสาวรสเนาะ บ้านออนจันทร์ดีแก้วจะต้มแบบน้ำสาวรส แล้วก็จะตัดน้ำตาลนิดนึงนะ แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ต้มน้ำสาวรสแซ่บ น้ำสาวรสเนาะ บ้านออนจันทร์ดีแก้วจะต้มแบบน้ำสาวรส แล้วก็จะตัดน้ำตาลนิดนึงนะ แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ต้มน้ำสาวรสแซ่บเนาะ เก็บจากต้นมาเลยนะคะ มันหล่นลงจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ อันนี้คือสาวรสเนาะ สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสาวรสนะจ้า อันพี่น้องเคยต้มทานบ่จ๊ะ มาต้ม เอาเฮ็ดไว้เพิ่นต้ม เฮ็ดน้ำสาวรส แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยทานก็ลองเฮ็ด มาต้ม เอาเฮ็ดไว้เพิ่นต้ม เฮ็ดน้ำสาวรส แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยทานก็ลองเฮ็ด สดๆเลยจ้า หล่นลงมาแล้วออนจันทร์ก็เก็บเอา มันอยู่สูงเนาะ เฮาก็บ่อยากแหมนจ้ะพี่น้อง มองให้เพิ่นหล่นลงมาแล้วเราก็เก็บเอาเนาะ เพื่อนๆ คนไหนที่เคยทานแล้วก็บอกออนจันทร์ดีแก้วได้เด้อจ้ะ สาวรสสวยๆงามๆ ลูกโตๆ มาต้ม เอาเฮ็ดไว้เพิ่นต้ม เฮ็ดน้ำสาวรส แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยทานก็ลองเฮ็ดน้ำสาวรสนะจ๊ะ มันใส่น้ำตาล ตัดน้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็ตัดเกลือไปนิดนึง เอาเกลือเหยาะไปนิดนึง แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง หวานๆจ้าพี่น้องจ้า อันนี้บ่ต้องได้แหมนเลยจ้ะ มันหล่นมาเองก่อนแล้วเฮาก็เก็บเอาจ้ะ มันจะแซ่บค่ะ มันจะหวาน แล้วก็เอาทางในมันไปต้มเนาะ ต้มเฮ็ดน้ำหวานๆจ้าพี่น้องจ้า อันนี้บ่ต้องได้แหมนเลยจ้ะ มันหล่นมาเองก่อนแล้วเฮาก็เก็บเอาจ้ะ มันจะแซ่บค่ะ มันจะหวาน รสทานอร่อยมากเลยนะคะ คลิปนี้จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามคลิปนะ ขอบคุณ เก็บจากต้นมาเลยนะคะ มันหล่นลงจากต้นใหม่ๆ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ออนจันทร์ดีแก้วก็จะเอาสาวรสมาสู่เพื่อนๆทานเนาะ สาวรสเนาะ สาวรสนะคะ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังเนาะ บ้านออนจันทร์ดีแก้วเอิ้นหมากสาวรสนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน น้ำสาวรสนะจ๊ะ มันใส่น้ำตาล ตัดน้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็ตัดเกลือไปนิดนึง เอาเกลือเหยาะไปนิดนึง แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง แก้วก็เอามานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองเบิ่งเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รับชมคลิปออนจันทร์ดีแก้วนะ แล้วก็ เอาทางในมันไปต้มเนาะ ต้มเฮ็ดน้ำ เพื่อนๆ คนไหนที่เคยทานแม่ก็บอกออนจันทร์ดีแก้วได้เด้อจ้ะ สาวรสสวยๆ งามๆ ลูกโตๆ เด้อจ้ะ เอาสูตรออนจันทร์ดีแก้วไปลองทำเบิ่งเนาะ ถ้าว่ามันแซ่บนะพี่น้อง แต่ออนจันทร์ทำกินมันแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ออนจันทร์ดีแก้วก็เอามานำเสนอเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนลองเบิ่งเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่รับชมคลิปออนจันทร์ดีแก้วนะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีจ้า สีม่วงนะคะ นี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากอิหยัง บ้านออนจันทร์ดีแก้วเอิ้นหมากสาวรสนะคะ พี่น้องเก็บจากต้นมาเลยนะคะ มันหล่นลงจากต้นใหม่ๆ ค่ะ รสทานอร่อยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามคลิปนะ ขอบคุณดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ออนจันทร์ดีแก้วก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆ ที่ สวัสดีจ้า